ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นเด็กนะครับ เท่าที่ผมจำความได้เนี่ย วิชาเกษตรไม่ได้เป็นวิชาที่ผมโปรดปรานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบอากาศร้อนๆ แล้วก็ไม่ได้ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะครับ อย่าว่าแต่การให้ความรู้เรื่องการเกษตรเลยนะครับ ที่จริงชีวิตผมนี่ห่างไกลกับคำว่าเกษตรกรมากๆนะครับ รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็กลายมาเป็นคนปลูกผักซะแล้ว ที่ใช้คำว่าคนปลูกผักเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคำว่าเกษตรกรนี่เป็นคำที่มีเกียรตินะครับ แล้วก็ผมมักจะเขินทุกครั้งนะครับ เวลามีใครมาสัมภาษณ์หรือว่าเรียกผมว่าเกษตรกรนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ว่าความจริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีรายได้จากการปลูกผักเป็นอาชีพหลักนะครับ แต่ว่าผมปลูกผักเป็นงานอดิเรกมากกว่า แต่ก็ดูเหมือนกับว่างานอดิเรกของผมนี่มักจะเป็นที่สนใจ แล้วก็สร้างความสุขให้ใครต่อใครหลายๆคน จนผมเองก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับ คนปลูกผักแบบผมนี่ไม่ได้ปลูกแค่ผักนะครับ เพราะว่าในบางครั้งเรายังปลูกความหวัง ปลูกความฝัน ปลูกอาชีพ ปลูกอนาคต หรือแม้กระทั่งปลูกชีวิตให้ใครหลายๆคน โดยที่เราไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำ เคยมีคนตั้งคำถามกับผมนะครับว่าการปลูกผักเนี่ยทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน ส่วนตัวผมก็คิดว่าการปลูกผักไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ยังเป็นเราคนเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นที่อัปเกรดขึ้นแล้วนะครับ ผักต้นเล็กๆที่ผมปลูกนี่สอนอะไรผมหลายอย่างนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ ขนาดของแปลงผักไม่ได้สัมพันธ์กับความสุขของการปลูกผักนะครับ แปลงผักผมไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าความสุขของผมใหญ่มากๆครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผักของผมสอนผมนะครับก็คือ เวลาที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะได้ต้นกล้านะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนคิดคำว่าต้นกล้าขึ้นมา แต่มันก็คงต้องอาศัยความกล้ามากๆเลยนะครับ กว่าที่ผักต้นเล็กๆของเราจะเติบโตมาเป็นผักต้นใหญ่ให้เราได้เก็บกินได้ มันจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านแดดผ่านฝน ผ่านอะไรต่อมีอะไร ไม่ต่างจากเรื่องจริงในชีวิตของคนเราเลยนะครับ เอาเข้าจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมรักการปลูกผักมากขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เวลาที่ผมได้เฝ้ามองผักที่ผมปลูกค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา มันทำให้ผมยิ้มได้นะครับ และอะไรที่ทำให้ผมยิ้มได้ ผมเรียกสิ่งนั้นว่าความสุข วันนี้ผมเจอความสุขของผมแล้ว และผมก็หวังว่าทุกคนจะได้เจอความสุขในแบบของตัวเองนะครับ ไม่ต้องปลูกผักก็ได้ ทำอะไรที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรัก มีความสุข ไม่เดือดร้อนใคร ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตัวเอง ก็ทำสิ่งนั้นเถอะครับ หลายๆคนอยากปลูกผัก แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ผมขอตอบในฐานะคนปลูกผักคนหนึ่งละกันนะครับว่าก็เริ่มไปเลยครับ เริ่มไปแบบที่ไม่ต้องรู้อะไรนี่แหละครับ ค่อยๆเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงอะดีที่สุดเลย ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ขนาดผักยังกล้าเลยนะครับ เราเป็นคนทั้งทีอย่าให้อายผักเลยนะครับ ช่วงนี้ที่ยะลาฝนตกทุกวันนะครับ ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็จากการพูดคุยกับหลายๆคนนะครับ ทั่วประเทศไทยก็ทราบมาว่าหลายๆที่ก็ฝนตกเหมือนๆกัน และก็ไม่มีแดดเหมือนกันด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ปลูกผักอยู่นะครับ ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับ ที่จริงคนเราอยู่กับธรรมชาติก็ต้องเรียนรู้ธรรมชาตินะครับ ฝนตกแดดออกนี่ห้ามไม่ได้นะครับ แดดไม่ออกก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ขอทุกคนมีความสุขการปลูกผัก ใครที่ยังไม่ได้ปลูกผัก คิดจะเริ่มลงมือก็เริ่มได้แล้วนะครับ ใครที่ปลูกผักอยู่ก็ขอให้มีความสุขการปลูกผักต่อไป ผลิตผักดีๆ มีคุณภาพปลอดสารพิษเพื่อทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนแข็งแรง แข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ